สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสถานีศิริราช รายการที่มีทั้งความสนุกสุขภาพดีมีสาระ ในปัจจุบันกิจกรรมต่างๆ ที่ต้องมีการจับกำหรือเกร็งบริเวณข้อมือนานๆนะครับล้วนแล้วแต่เป็นกิจกรรมที่ส่งผลให้เราต้องออกแรงเยอะ และเชื่อไหมครับว่ากิจกรรมดังกล่าวนะครับอาจจะส่งผลทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่าพังผืดกดทับเส้นประสาทบริเวณข้อมือได้ ซึ่งถ้าทิ้งไว้นานๆอาจจะมีความเสี่ยงที่ทำให้เส้นประสาทเสียหายถาวรได้ครับ และในวันนี้ครับช่วงคุยกับหมอ เราได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ต่อพลวัฒนา จากภาควิชาศัลยศาสตร์ออร์โธปิดิกและกายภาพบำบัด คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ที่จะมาให้ความรู้กับเราว่า ภาวะพังผืดกดทับเส้นประสาทที่ข้อมือเนี่ยคืออะไร และรักษาได้อย่างไรบ้าง และสามารถรักษาให้หายขาดได้หรือไม่ เดี๋ยวช่วงหน้าเราไปหาคำตอบพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับอาจารย์ต่อพล
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับ ภาวะพังผืดทับเส้นประสาทเนี่ยคือภาวะอะไรครับอาจารย์
ครับผมก็คือพังผืดเส้นประสาทเนี่ยนะครับเป็นโรคของข้อมือเราเนี่ยนะครับพังผืดเนี่ยเส้นประสาทของเราเนี่ยจะมาเส้นประสาทข้อมือเลี้ยง median nerve เนี่ย
ครับ
นะเขาจะมาเลี้ยงนิ้วโป้ง
อ่า
นิ้วชี้นิ้วกลาง
ครับ
จะออกมาตามแนวนี้นะครับนะแล้วถ้ามันกดทับเส้นประสาทพังผืดเนี่ยทุกคนมีอยู่แล้วมันจะอยู่ตรงนี้มันกดทับเส้นประสาทตรงนี้เพราะฉะนั้นก็คือเป็นพูดง่ายๆคือเป็นโรคพังผืดกดทับเส้นประสาท
ครับ ครับ
median ที่มาเลี้ยงนิ้วหัวแม่มือนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางครับผม
อ๋อครับแล้วอาการแสดงของโรคนี้มีอะไรได้บ้างครับ
ครับผม อาการแสดงก็คือว่าพวกนี้จะมีอาการตามเส้นประสาทที่มันเลี้ยงเพราะฉะนั้นจะมีอาการปวด
อืม ครับ
นะครับจะมีอาการชานะฮะโดยอาการปวดและอาการชาเนี่ยมักจะเป็นตอนกลางคืน
อืมครับ
นะครับกลางคืนหรือไม่ก็เป็นตอนเช้าๆตื่นนอนมาแล้วจะรู้สึกชามาก
ครับ
นะครับเนื่องจากว่าเวลาตอนนอนนะครับส่วนใหญ่เนี่ยข้อมือเราเนี่ยมันจะ นอนเวลานอนแล้วก็พลิกไปพลิกมา
อืมใช่
ซึ่งท่าพวกนี้ท่าที่มันพลิกไม่ว่าจะพลิกไปด้านฝ่ามือหรือกระดกไปด้านหลังมือเนี่ยพวกนี้เส้นประสาทมันจะโดนพังผืดกดทับมากขึ้น
ครับ อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นคนไข้ก็จะมีอาการว่าทำไมตอนเป็นมากตอนกลางคืน หรือไม่ตื่นมาตอนเช้าแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องชามากต้องสะบัดมืออะไรพวกนี้ครับ
อืม เป็นเยอะ ครับฮะอาจารย์ครับแล้วใครบ้างครับที่มีความเสี่ยงกับการจะเป็นโรคพังผืดทับเส้นประสาทเนี่ยครับ
ครับผมก็คือโรคนี้นะครับสาเหตุเนี่ยมันมีเกิดได้แต่เราทางโรคนี้เราจะเรียกว่าปัจจัย
อื
นะครับก็มีปัจจัยที่มีสำคัญก็คือผู้หญิงนะครับ
อืม
ถ้าท่านเป็นผู้หญิงท่านมีโอกาสมากกว่าผู้ชาย
ครับ
นะครับต่อมาคือเรื่องของปัจจัยเรื่องอายุนะครับ
ครับ
โดยมีการศึกษาพบว่าถ้าอายุตั้งแต่ 40 ปีขึ้นไปเนี่ยจะมีโอกาสเป็นพังผืดทับเส้นประสาทที่ข้อมือมากกว่านะครับโดยเฉพาะยิ่งอายุมากกว่า
อืม
50 นะครับเลข 5 เมื่อไหร่
อืม
ก็จะมากขึ้นนะครับ
ครับ
ต่อมาก็จะมีกลุ่มพวกที่เกี่ยวกับการใช้งานข้อมือเยอะ
อา
พวกไปดันดึงยกของอะไรที่มีการใช้ข้อมือทำให้มันมีโอกาสกดทับเส้นประสาทได้มากขึ้น
ครับอา
นะครับ แล้วนอกจากนี้พวกที่มีโรคประจำตัวก็เช่นเบาหวานนะครับพวกเป็นไทรอยด์ต่ำไฮโปไทรอยด์พวกนี้นะครับรวมทั้งพวกที่มีประวัติข้อมือบาดเจ็บมาก่อนก็จะมีโอกาสทำเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้มีโอกาสเป็นพังผืดทับเส้นประสาทได้มากขึ้นครับผม
ครับ อืม ครับอาจารย์ครับแล้วอย่างเช่นการออกกำลังกาย ที่ใช้มือเช่นแบบตีเช่นตีแบดอะไรเงี้ยครับ
ครับ
มันมีความเสี่ยงด้วยไหมครับ
ก็อยู่ในกลุ่มที่ว่าพวกที่ใช้งานข้อมือเขาเรียก wrist working อะฮะคือพวกที่ใช้ข้อมือเยอะ
ครับ ครับ
ก็มีโอกาสเยอะครับผม
อ๋อครับอาจารย์ครับแล้วแนวทางในการรักษาโรคนี้มีแบบใดได้บ้างครับ
ก็การรักษานะครับอันดับแรกเลยก็คือ ท่านจะต้องพักการใช้งานก่อน
อืม
พวกกิจกรรมที่เกี่ยวกับการใช้ข้อมือทั้งหลายเช่นไปดันไปดึงไปยก อะไรพวกนี้
อืม ครับ
ท่านต้องหลีกเลี่ยงนะครับอันนั้นต้องหลีกเลี่ยงต่อมาอันที่สองก็คือรวมทั้งไม่ไปนวดนะครับ
ครับ อ๋อห้ามนวด
บางคนสะบัดชามือเสร็จแล้วก็นวด
ครับ
อันนี้ก็ยิ่งทำให้มันไปกดทับเส้นประสาท
อ๋อครับ
นะครับ และอันที่สามก็คือไม่นวดแล้วไม่บริหารนิ้วด้วย
อืม
ไม่บริหารนิ้วไม่บริหารข้อมือ
เพราะว่ามันจะไปกระตุ้นให้เป็นเยอะขึ้นอ๋อครับ
ใช่ครับ ใช่ครับคือบางคนพักใช้งาน
ครับ
แต่ไปบริหาร
อ๋อครับ
นะครับก็เลยยิ่งเป็นมากขึ้นนะครับ
ครับ
ต่อมาก็เรื่องต่อมาก็คือเป็นการใช้ ความร้อนนะครับอาจจะเป็นเอามือเนี่ยแช่ในถุงร้อน
ครับ อืมครับ
นะฮะ แช่น้ำร้อนก็ได้หรือใช้ถุงร้อนมาประคบก็ได้
ครับ
เพราะหลักการคือความร้อนเนี่ยมันจะทำให้พังผืดเนี่ยมันคลายตัว
อ๋อครับ
รวมทั้งที่มันกดทับเส้นประสาทก็ยิ่งคลายได้เพราะความร้อนตรงนี้นี่เอง
ครับ
นะครับแล้วก็ต่อมาก็คือกลุ่ม บางคนอาจจะใส่ที่ดาม
อา
เพราะว่าเวลาเรานอนใช่ไหมครับข้อมือมันแกว่งไปแกว่งมา
ครับ ครับ
บางคนก็เอาที่ดามมาใส่
อา
ให้ข้อมือมันตรงไว้
ครับ
ก็เป็นทางแก้วิธีหนึ่งนะครับ
ครับ
ถ้ากระบวนการเบื้องต้นไม่ดีขึ้นแล้ว
อืม
ก็ step ต่อไปก็เป็นเรื่องของการอาจจะกินยานะครับก็จะเป็นยากลุ่มพวก
อืมครับ
NSAID เพื่อลดการ NSAID นะครับเพื่อเป็นยาลดการอักเสบเพื่
อาครับ
อลดการบวมนะครับ
ครับ
ต่อมาถ้าไม่ดีขึ้นก็อาจจะมีการฉีดยา
อาครับ
นะครับโดยมีการฉีดยาตรงบริเวณเขาเรียกกลุ่มสเตียรอยด์นะครับฉีดยาเข้าไปในช่
ครับ
องกระดูกตรงเส้นประสาทตรงนี้อาจจะมีการลดการอักเสบได้
อ๋อครับ
นะครับแล้วถ้าไม่ดีขึ้นต่อไปก็เป็นการผ่าตัด
อืมครับ
ก็ผ่าตัดก็เป็นการลงมีดตรงบริเวณพังผืดตรงนี้แหละครับ ซึ่งวิธีการผ่าตัดก็มีได้2แบบนะครับแบบแรกก็คือเป็นแบบเปิด
อืม
ลงมีดแผลเปิดไปเลย
ครับ
กับแบบที่2คือส่องกล้องเข้าไปใช้เครื่องมือนะครับส่องกล้องเข้าไปก็แผลเล็กกว่า
อ๋อ
นะครับแต่ก็ต้องใช้อุปกรณ์ต่างๆมากกว่า
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นสรุปการรักษาก็มีอยู่3แบบหนึ่งให้การศึกษาก่อน
ครับ
ว่าหลีกเลี่ยงอะไรควรหลีกเลี่ยงอะไรควรทำไม่ควรทำนะครับ
อืมครับ
ต่อมาก็คือการรับประทานยาหรือฉีดยา ท้ายสุดก็เป็นการผ่าตัด
ครับ
นะครับนอกจากนี้ก็ไอ้ก่อนที่จะถึงการผ่าตัดก็อาจจะมีการกายภาพบำบัด
อืมครับ
ก็อาจจะมีการให้ อัลตราซาวด์
อา
พาราฟินอะไรนี้ก็อีกขั้นตอนหนึ่ง
ครับผมฮะที่คำถามที่คุณผู้ชมอยากถามหรือสงสัยกันก็คือว่าการผ่าตัดเนี่ยครับอาจารย์มันสามารถรักษาให้หายขาดได้เลยไหมครับ
ครับผม ครับผมก็คือหลักการคือเส้นประสาทเนี่ยครับมันอยู่ในช่องนี้
ครับ
มันโดนพังผืดกดทับ
อืม
ใช่ไหมครับเราก็ไปคล้ายๆแบะมันออก
อืม
ทีนี้เส้นประสาทเนี่ยต้องขอเรียนว่าเส้นประสาทเนี่ยมันเป็นอะไรอวัยวะที่ค่อนข้างมีความอ่อนไหว
อืมครับ
นะครับพอมันโดนกดแล้วเนี่ย มันไม่ใช่ คลายเสร็จแล้วหายทันที
อาครับ
เปรียบเทียบง่ายๆเหมือนเวลาเรานั่งพับเพียบขัดสมาธิใช่ไหมครับเป็นเหน็บชาที่ขา
อาครับ อา
เรานั่ง5 นาทีเป็นเหน็บชาใช่ไหมครับ พอ อาจารย์ลุกขึ้นเนี่ย
ครับ
มันยังไม่หายชาทันที
อา ต้องใช้เวลา
เป็น ใช้เวลา
อา
เพราะฉะนั้นพวกที่เป็นพังผืดทับเส้นประสาทนะครับถ้าเป็นมาหลายเดือนบางคน5
อืม
เดือน6 เดือนเป็นปีอย่างเงี้ย
ครับ
ผ่าเสร็จอาจจะยังไม่หายทันทีต้องใช้เวลานะครับ
อืม ครับ
แล้วต่อมาสมมติว่าผ่าเสร็จ หายชาละ
ครับ
จะเป็นใหม่หรือเปล่า
อืม
ก็มีรายงานว่าอีก10 ปี
ครับ
มีโอกาสเป็นใหม่ประมาณสัก 1%
อ๋อครับก็คือยังมีโอกาสกลับเป็นซ้ำได้อยู่
ครับ เป็นซ้ำได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็
เออครับครับ
โรคนี้ก็เป็นโรคที่พบบ่อยนะครับครับผม
ครับ แล้วถ้าสมมุติว่าทิ้งไว้นานๆสมมุติแบบผมไม่อยากมารักษาเราปล่อยไว้นานๆหรือไม่รู้เงี้ยครับไม่ได้ใส่ใจมันมีความเสียมีผลเสียอย่างไรบ้างครับอาจารย์
ครับ มีแน่นอนครับผมเพราะว่าไอ้เส้นประสาทตรงนี้นอกจากไปเลี้ยงความรู้สึกตรงนี้แล้วเนี่ย
อืม
มันจะไปมีกล้ามเนื้อมาเลี้ยงกล้ามเนื้อตรงอุ้งมือตรงนี้นะครับทุกท่านลองดูก็ได้นะครับทุกคนเนี่ยจะต้องมีอุ้งมือที่มันหนา
อ๋อครับ ครับ
ถ้าท่านกล้ามเนื้อลีบและลอลิงนะฮะลอลิงสระอีบอเป็นไม้ กล้ามเนื้อลีบเนี่ยท่านจะไม่สามารถที่จะสมมติว่าข้างนี้ลีบนะครับท่านไม่สามารถที่จะตั้งมือแบบนี้ได้
อาใช่
ท่านจะอยู่ได้แค่นี้เอง
ครับ
พอตั้งมือไม่ได้เนี่ยท่านไม่สามารถที่หยิบของเล็กๆได้
อ๋อครับ
นะครับเพราะฉะนั้นโรคนี้ก็นอกจากชาปวดแล้วถ้าเป็นมากก็อ่อนแรง
อืม
มีปัญหาในการหยิบของเล็กๆเช่นติดกระดุม
ครับ
หยิบเหรียญ
อา
อะไรพวกนี้นะครับ
ครับ
ก็อาจจะต้องผ่าตัดการผ่าตัดก็จะยุ่งยากกว่าเดิมเนื่องจากต้องมีการผ่าตัดย้ายเส้นเอ็นมา
อ๋อเพื่อทำให้ใช้งานได้เหมือนเดิมอย่างเงี้ยเหรอครับ
ได้ไหมให้ดีขึ้น
ให้ดีขึ้นแล้วกันอาจจะไม่เหมือนเดิม
ให้ดีขึ้นแล้วกันครับผมครับ
ครับที่อยากให้อาจารย์ทิ้งท้ายกับคุณผู้ชมครับว่า เราจะป้องกันไม่ให้เกิดภาวะหรือโรคพังผืดทับเส้นประสาทได้อย่างไรบ้างครับ
ครับผมก็เราก็พยายามหลีกเลี่ยงปัจจัยต่างๆเท่าที่สามารถทำได้นะครับเช่นถ้าท่านลักษณะงานถ้าท่านต้องใช้ การใช้ข้อมือเยอะนะครับก็พยายามเช่นต้องยกของถือของอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องเปลี่ยนมาเป็นการใช้ท่อนแขนยก
ครับ อืม
หรือว่าถือของก็สะพายไหลเอาใช้เป้เอาสะพายของแบบนี้
ครับ
นะครับแล้วก็ถ้าเริ่มมีอาการผิดปกติเช่นมีอาการชา แป๊บๆหรือใช้มือถือแล้วรู้สึกว่ามันชามือเนี่ย
อืมครับ
ก็แสดงว่าท่านอาจจะเริ่มมีอาการแล้ว
อ๋อ
ก็รีบมารักษานะครับสำคัญก็คืออย่าไปใช้งานเยอะมันนี่สำคัญที่สุด
ครับ
ครับผม
คุณผู้ชมท่านใดที่ฟังอยู่นะครับแล้วสงสัยว่าตัวเองอาจจะมีภาวะหรือโรคพังผืดทับเส้นประสาทก็ควรจะรีบมาพบแพทย์
ครับผม
เพื่อทำการรักษาให้อย่างทันท่วงทีนะครับเพราะถ้าทิ้งเอาไว้ก็อาจจะทำให้เกิดผลเสียตามมานะครับ
ครับ
คือเส้นประสาทอาจจะเสียหายถาวร
ใช่ครับผม
ทำให้สูญเสียหน้าที่การทำงานของกล้ามเนื้อไปได้ด้วยนะครับนะฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ต่อพลวัฒนานะครับจากภาควิชาศัลยศาสตร์ออร์โธปิดิกและกายภาพบำบัดนะครับจากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลเป็นอย่างยิ่งนะครับที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ครับขอบพระคุณครับอาจารย์
ใช่ถูกต้องครับ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสำหรับช่วงนี้พักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับพบกันในช่วงนานาสาระน่ารู้ครับ กลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับเป็นช่วงตอบคำถามจากทางบ้านโดยที่เราจะนำคำถามที่คุณผู้ชมสอบถามเข้ามาทางศิริราชออนไลน์นะครับมาให้คำตอบกันครับเรามาเริ่มกันที่คำถามข้อแรกกันเลยครับ
เพศชายอายุ 17 ปี เป็นริดสีดวง สามารถทานน้ำปั่นหรือนมได้ไหมครับ และในขณะที่เป็นโรคนี้อยู่ห้ามรับประทานอาหารชนิดใดบ้าง
ได้ค่ะ ไม่มีข้อห้าม แต่ถ้าทานอาหารเผ็ดจะทำให้เจ็บมากขึ้นค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาศัลยศาสตร์ค่ะ
เด็กผู้ชายอายุ 4 ขวบ ผ่าตัดทอนซิล จำเป็นต้องทดสอบการนอนหลับหรือไม่
ขึ้นกับว่าแพทย์สงสัยภาวะหยุดหายใจขณะนอนหลับ หรือมีปัญหาการนอนหรือไม่ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชากุมารเวชศาสตร์ค่ะ
ผมเป็นเชื้อราบนหนังศีรษะ มีอาการคันมากๆตลอดเวลา เวลาเกาจะมีหนังหัวขาวๆลอกออกมาคล้ายรังแค หมอพอจะมียารักษาที่ไม่ต้องตัดผมแล้วทา หรือแชมพูอะไรที่ใช้แล้วหายเห็นผลบ้างหรือเปล่าครับ
แนะนำพบแพทย์เพื่อตรวจประเมิน เนื่องจากอาการดังกล่าวพบได้ในหลายโรค อาจไม่ใช่เชื้อราบนหนังศีรษะค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาตจวิทยาค่ะ
ยาปฏิชีวนะร็อกซิโทรไมซินกับไดคลอกซาซิลลิน ทานคู่กันได้ไหมครับ เหตุเนื่องจากผมไปพบแพทย์จากอาการไม่สบาย มีไข้ ไอมาเมื่อ 5 วันก่อน แล้วได้รับยาร็อกซิโทรไมซินมาทานทั้งหมด 7 วัน วันละ 2 เวลา เท่ากับผมเหลือยานี้ต้องทานอีก 2 วันถึงจะหมด แต่วันนี้ผมดันเกิดอุบัติเหตุมีความจำเป็นต้องไปเย็บแผลที่โรงพยาบาล แล้วทำให้ได้ยาไดคลอกซาซิลลินมาทาน โดยหมอให้ทานวันละ 4 เวลา ผมจึงอยากทราบว่าสามารถทานควบคู่กันได้ไหมครับ หรือควรต้องรอตัวล็อกซิโทรไมซินหมดก่อน แล้วค่อยทานตัวไดคลอกซาซิลลินที่ได้มาทีหลัง พอดีผมอ่านมาคร่าวๆว่ายา 2 กลุ่มนี้โดยปกติไม่ควรทานร่วมกัน
สามารถกินคู่กันได้ค่ะ กินพร้อมกันไปเลยจนยาหมด ขอขอบคุณข้อมูลจากฝ่ายเภสัชกรรมโรงพยาบาลศิริราชค่ะ
ดิฉันอายุ 54 ปี อาชีพช่างเสริมสวย หกล้มข้อมือหักได้เข้าเฝือกและได้ถอดเฝือกออกแล้ว แต่ช่วงข้อมือรู้สึกจะมีพังผืดติดอยู่ ทำให้ขยับข้อมือและนิ้วมือไม่ค่อยได้ ไปหาหมอตรวจตามเวลานัด หมอส่งตัวไปทำกายภาพ แต่ห้องกายภาพไม่ยอมทำให้ นัดให้มาทำเดือนพฤษภาคม ถ้าดิฉันต้องการทำกายภาพด้วยตนเองจะต้องทำกายภาพอย่างไรคะ ช่วยบอกวิธีให้ด้วยค่ะ
เริ่มต้นด้วยการขยับข้อมือขึ้นลง พลิกคว่ำหงาย และเอียงซ้ายขวา โดยขยับเบาๆไม่เจ็บในระหว่างทำ รวมทั้งกำเหยียด ข้อนิ้วมือ ในกรณีที่ข้อไม่บวม อาจแช่น้ำอุ่นร่วมด้วยสัก 5-10 นาที เพื่อให้ขยับข้อต่อง่ายขึ้น ออกกำลังกล้ามเนื้อเบาๆ โดยการกำและบีบลูกบอล เกร็งกล้ามเนื้อรอบข้อมือเบาๆ และเมื่อถึงวันนัด แนะนำให้ทำกายภาพบำบัดต่อเนื่องค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาเวชศาสตร์ฟื้นฟูค่ะ
ครับก็ครบแล้วนะครับกับคำถามที่คุณผู้ชมสอบถามเข้ามาในวันนี้ หากคุณผู้ชมท่านใดนะครับมีคำถามอยากปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพ สามารถพิมพ์คำถามแล้วส่งมาได้ที่ www.sirirajonline.net และผมจะไปหาคำตอบจากคุณหมอผู้เชี่ยวชาญมาให้คำตอบเองครับ และนี่คือทั้งหมดของรายการสถานีศิริราช รายการที่มีทั้งความสนุกสุขภาพดีมีสาระ ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ